الحمد لله الحمد لله الكريم الوهاب الذي جعل في مرور الأيام عبرة لأولي الألباب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي الأواب خير من تاب وأناب صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته. قال عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله اثنا عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. وقال عز وجل: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. وصدق الله العظيم.
อัมมาบ้างท่านพี่น้องมุสลิมผู้ศรัทธาที่เคารพรักทั้งหลายครับ ขอตักเตือนถึงตัวผมเอง และท่านพี่น้องทั้งหลายให้มีตักวา ให้มีความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งการมีตักวานั้นจะเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับเราในอาคิเราะห์ ถ้าพี่น้องมุสลิมผู้มีศรัทธาที่เคารพ ชีวิตของเรานั้น มัน หมุนเวียนหรือว่าผ่านไปอย่าง รวดเร็ว จากวัยเด็กวัยเล็กๆสู่ วัยหนุ่ม แล้วก็สู่เข้าสู่วัยผู้ใหญ่วัยชรา เรา เราคงยังจดจำบางส่วน ในอดีตที่ผ่านมา ชีวิตของเราตั้งแต่วัยเด็ก ในการกระทำ ต่างๆหรือบางสิ่งบางอย่าง ที่เรายังมีความจดจำที่ฝังลึกอยู่ใน หัวใจของเรา แต่สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่มีความดีงาม มันก็จะกระตุ้นเตือนหัวใจของเรานั้น ให้มี แรง ที่จะ ทำความดี ให้เพิ่มพูนอยู่ตลอด พอเรารู้ว่าสิ่งที่เราปฏิบัติไป ในสิ่งที่เป็นความดีงาม ทำให้จิตใจของเรานั้นมีความสุขอย่างแท้จริง และหวังที่จะได้รับการตอบแทนจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ถ้าในอดีตเป็นสิ่งที่ สร้างความเจ็บปวดแก่เราหรือความขมขื่นแก่เรา ในสิ่งที่เป็นความผิดพลาด เราก็ต้องเอาอดีตนั้นมาเป็นข้อเตือนใจ ให้กับเรา ที่จะทำความดีเพื่อจะไปลบล้างในสิ่งที่เป็นความผิดพลาดของเรา เพราะฉะนั้นท่านพี่น้อง ผู้มีศรัทธาที่เคารพรักทั้งหลาย เราได้ให้เนียมัต กับเราอย่างมากมาย เนียมัตในเรื่องของอายุไขในเรื่องของเวลานะครับที่เราได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เวลาที่ มันหมุนมีหมุนเวียนมันผ่านไปอย่าง รวดเร็วนั้น ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ กล่าวไว้ในหะดีษของท่านซึ่งรายงานโดยอบีบักเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัซซะมานุกอดิสตะดาระกะฮัยอะติฮิยะมะคอละกัสสมาวาติวัลอัรฎ์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวไว้ว่าการเวลาได้หมุนเวียนเปลี่ยน ไปเฉกเช่นตอนแรกที่พระองค์ได้ส่งชั้นฟ้า และผืนแผ่นดิน อัสซะนะตุอัสซะนะตุสนาอาชรชะฮรัน หนึ่งปีมีสิบสองเดือน มินฮาอัรบะตุลฮุรุมมุตะวาลิยาตนะครับซึ่ง ในจำนวนนั้นมีสี่เดือน ที่ต้องห้าม สามเดือนนั้นติดต่อกันซะลาซะตุนมุตะวาลิยาต สามเดือนติดต่อกันนั้นก็คือ ซุลกออดะห์ซุลฮิจญะห์ และชะฮรุลมุฮัรรัม สามเดือนติดต่อกันนะครับ วะรอญับ มุดรลลซีบัยนัลจุมาดีวะชะบานและก็เดือนอีกเดือนหนึ่งนะครับก็คือเดือนรอญับซึ่ง ของพวกมุดอรซึ่งอยู่ระหว่างเดือน จุมาดาและก็เดือนชะบาน ครับซึ่งเดือนรอญับก็มี อีกหะดีษหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเป็นเดือนที่บรรดามุสลิมีนั้น หลงลืมในการทำความดีนะครับเป็นเดือนหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และในเดือนมุฮัรรอมเรานี่เองที่เรากำลังเข้าจะเข้าสู่เดือนมุฮัรรอมอินชาอัลลอฮ์ก็ ขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเรานั้นได้มีชีวิตนะครับได้พบกับเดือน หนึ่งเป็นเดือนที่ประเสริฐเดือนหนึ่งนะครับที่มีสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้พวกเรานั้นได้ทำการถือศีลอดให้มากนะครับในเดือนมุฮัรรอมเองนะครับซึ่งมี รายงานจาก ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ กล่าวว่าการถือศีลอดหรือการอัศยามเนี่ย ใน ที่ประเสริฐที่สุด รองจากเดือนรอมฎอน นะครับเดือนที่มีการถือศีลอดที่มากที่สุดประเสริฐที่สุดต่อจากเดือนรอมฎอนนั่นก็คือ ชะฮรุลมุฮัรรอมเดือนที่ประเสริฐที่สุดนะครับขออภัย ซึ่ง มีรายงานหะดีษนะครับที่เล่าจากอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัฟฎอลุศซิยามบะอ์ดรอมฎอน ชะฮรุลลอฮุลมุฮัรรอม นะครับเดือนที่ประเสริฐที่สุดต่อจากเดือนรอมฎอนนั้นก็คือ การถือศีลอดในเดือนมุฮัรรอม วะอัฟฎอลุศศอลาบะอัลฟะรีฎอฮ์ศอลาตุลไลลนะครับและการละหมาดที่ประเสริฐที่สุด รองจากละหมาดที่เป็นฟัรดูนั้นก็คือการละหมาดในยามค่ำคืนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ชะฮรุลลอฮ์เดือนของอัลลอฮ์นั่นก็คือการที่พาดพิงชื่อไป หาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นการยกย่องเป็นการให้เกียรตินะครับซึ่งท่านอัลกอรีได้อธิบายว่า คือเดือนมุฮัรรอมทั้งเดือน ได้มีรายงานจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะถือศีลอดทั้งเดือน ที่เป็นฟัรดูนั้นก็คือเดือนรอมฎอนนั่นเองนะครับส่วนการถือศีลอดให้มากก็คือการถือศีลอดที่กล่าวไว้ในหะดีษก็คือ การถือศีลอดใน เดือนมุฮัรรอมนั่นเองเพราะฉะนั้นเดือนมุฮัรรอมนั้นมีความประเสริฐนะครับบรรดาซะลัฟบางส่วนก็บอกว่าเป็นเดือนที่มีความประเสริฐที่สุดนะครับก็เป็นทัศนะของนักวิชาการนั่นเองและท่านอิบนุรอญับก็กล่าวว่า นักวิชาการก็มีความขัดแย้งนะครับในเรื่องของความประเสริฐ ในสี่เดือนที่ต้องห้ามว่าเดือนใดประเสริฐที่สุดซึ่งส่วนใหญ่ก็มี นะครับทัศนะ ว่าเดือนมุฮัรรอมนั้นเป็นเดือน ที่ประเสริฐที่สุดนะครับที่ ท่านฮัสซันบัสรีได้กล่าวไว้ไว้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีน้อง มุสลิมที่เคารพรักทั้งหลายครับ เราจะเห็นได้ว่าอิสลามนั้นได้ มีช่วงเวลาที่จะให้ผู้ที่เป็นมุสลิมเนี่ย นะครับคอยกระตุ้นให้มุสลิมเนี่ยทำความดีอยู่ตลอดทั้งปีได้บอกถึงความประเสริฐได้บอกถึงผลบุญได้บอกถึงความดีงามต่างๆ ให้บรรดามุสลิมเนี่ยมีความใกล้ชิดกับอิสลามมีความใกล้ชิดกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้มุสลิมเนี่ยอยู่ในบรรยากาศของอิสลามนะครับ หัวใจของเขาจะมีความผูกพันอยู่ในการทำอิบาดะห์อยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่สิ่งที่ อยู่ใน บรรยากาศแห่งอิสลาม การถือศีลอดการซิกรุลลอฮ์การอ่านอัลกุรอานการทำซอดะกอฮ์ เหล่านี้คือความดีงามที่ ได้รับความพอพระทัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รับการบันทึกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและบั้นปลายนั้นก็คือ ผลแห่งการกระทำนั้นสำหรับผู้ที่ปฏิบัติก็จะได้รับ การตอบแทนที่ดีงามจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง แต่ท่านพี่น้องมุสลิมที่เคารพรักทั้งหลายครับเวลามัน ผ่านไปอย่างรวดเร็ว หนึ่งอาทิตย์เหมือนกับหนึ่งวันหนึ่งวันเหมือนกับ หนึ่งชั่วโมงไม่กี่ชั่วโมงเราจะมีความรู้สึกว่า นี่เช้า เรายังอยู่ในบรรยากาศของเวลาซุบฮ์แป๊บเดียวก็เข้าสู่เที่ยงวันนะครับเมื่อเข้าสู่เวลาอัสรีแล้วก็เตรียมที่จะพบกับ ความมืด ของเวลาของวันเวลารู้สึกว่ามันรวดเร็วเหลือเกินในทุกวันนี้เราทำกิจกรรมได้เพียงไม่กี่อย่างก็ผ่านพ้นไปในแต่ละวันนะครับแต่ มันเป็นความโปรดปรานหนึ่งครับแต่หากว่าเราย้อนหรือพิจารณาดูในชีวิต ความเป็นอยู่หรือการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันนะครับเราได้ทำอะไรบ้าง ในแต่ละวัน และโดยเฉพาะในการกระทำที่ เป็นการกระทำเพื่อพระองค์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการทำอิบาดะห์ต่างๆเราทำอะไรไปบ้างนะครับ ในเรื่องของเวลานั้นท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้ ได้ เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวว่านิอ์มะตานมักบูนฟีฮิมากะซีรุมมินันนาส ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าความโปรดปรานสองอย่าง นะครับนิอ์มะตาน ที่คนจำนวนมากนั้นปล่อยให้มันหมดไป ส่วนใหญ่ปล่อยให้มันหมดไปนั้นก็คือ อัสซิฮะตุลฟะรอ การมีสุขภาพดี และการ มีเวลาว่าง การมีสุขภาพที่ดี นะครับที่เราสามารถ ทำอิบาดะห์ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในเรื่องของสุขภาพการถือศีลอดที่เป็นสุนนะห์ นะครับการถือศีลอดการยืนขึ้นละหมาดตื่นขึ้นละหมาด นะครับ ในเรื่องของสุขภาพที่เราสามารถที่จะทำได้การนั่งอ่านกุรอานหรือการ อ่านสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเราและเพื่อที่จะยังประโยชน์กับผู้อื่น บวกกับเวลาที่เราใช้เวลาว่างนะครับให้เป็นประโยชน์ นะครับใน ช่วงที่วัยที่ยังไม่มีความ ยุ่งเหยิงนะครับโดยเฉพาะในวัยชะบาบนะครับในวัยเด็กวัยหนุ่มที่เราสามารถ ที่จะอ่านอัลกุรอานเราสามารถที่จะท่องจำอัลกุรอานเราสามารถที่จะ ใช้ สติปัญญาของเราที่ยัง หรือความจดจำของเรา ที่ยังสามารถจดจำได้อย่างรวดเร็วนะครับให้มันฝังฝังลึกอยู่ในหัวใจของเรา ในเรื่องของการจดจำอัลกุรอาน การเรียนรู้ในเรื่องของศาสนานะครับที่เรายังมีเวลาว่างที่จะ ไปเรียนรู้ในเรื่องของศาสนาในเรื่องอัลกุรอานในเรื่องของ หลักอะกีดะห์ในเรื่องของหะดีษในเรื่องของอัคลากต่างๆ ในช่วงที่มีการบรรยายในช่วงที่มีการเรียนรู้ในเรื่องของศาสนา ถามว่าเราได้ใช้ เวลา ในการเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ มากน้อยเพียงใด ในหนึ่งปีที่จะ เข้าสู่ปีใหม่ฮิจเราะห์ใหม่ และจะดำเนินไปเรื่อยๆหนึ่งปีผ่านหนึ่งปีผ่าน ในแต่ละวันนะครับเราได้ท่านทั้งหลายนั้นได้ใช้นะครับ ความ ชบาบของเราความพิเศษของเรานะครับในเรื่องของการจดจำนะครับ หรือวัยผู้ใหญ่ก็ตามหรือวัยเด็กนะครับที่ใช้ในเพื่อการเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการซิกรุลลอฮ์ในการละหมาดในการอัลกุรอานเราใช้กันมากน้อยเพียงใดนะครับ อย่าลืมว่านะครับสิ่งเหล่านี้จะต้องถูกสอบสวนนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า ลาตะซูลุกอดามัน อัลอับดุยะมันกิยามะลาตะซูลุกอดามันอับดุยะมันกิยามะฮัตตา ยุสอัลุอันอัรบะ มนุษย์นะครับหรือบ่าวเนี่ย ในวันกิยามะห์เนี่ยนะครับ เท้าทั้งสองของบ่าวแต่ละคนจะไม่ ถูกขยับจะไม่เคลื่อนไหว ฮัตตายุสอันอันอัรบะ จนกว่าจะถูกถามจะถูกสอบสวน สี่ประการ สี่ประการที่บ่าวจะถูกสอบสวนนะครับว่าเขาได้ใช้ไปในทางใดบ้าง อันอุมริฮิฟีมาอัฟนา ในช่วงอายุของเขาเนี่ยเขาใช้หมดไปทางใดบ้าง ใช้อายุในแต่ละวัยหมดไปทางใดนะครับ ใช้ในทางที่ฮาลาลสิ่งที่ดีงามหรือสิ่งที่ฮารอม นะครับใช้ไปในทางใด วันวันญะซะดีฮิฟีมาอับลาเกี่ยวกับสุขภาพของเขาใช้ไปในงานใดบ้าง มีสุขภาพที่ดีมีร่างกายแข็งแรง เคยไหมคิดไหมที่จะซอดาเกาะห์เอาเรี่ยงเอาแรงนะครับทำในสิ่งที่ดีงามเคยไหมที่จะเห็นคนชราคนยกมีน้ำใจที่จะยกช่วยยกสัมภาระ หรือช่วยคนที่เดือดร้อน ในเรื่องของกายภาพ ก็ถูกถามในวันกิยามะห์นะครับอันมาลิฮิไอนักไอนักตะซับมินไอนักตะซับ เกี่ยวกับทรัพย์สินของเขาว่าได้มาอย่างไรนะครับใช้จ่ายไปในทางใดวะฟีมาซอนะนะครับ ได้ทรัพย์สินมาได้มาอย่างไรฮาลาลหรือฮารอมและใช้ไปในทางใด ก็ถูกสอบหมดนะครับท่านพี่น้อง ไม่มีสิ่งใดที่จะเล็ดรอดในความรอบรู้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอันมิฮิฟีมา อามิลฟีฮิ และความรู้ของเขา อันอันมิฮินะครับว่าเขาใช้ปฏิบัติ อย่างไร ใช้ความรู้ที่ได้เราเรียนมาปฏิบัติอย่างไรใช้ไปในทางที่จะไปซอเลมคนหรือใช้ไปในทางที่จะนำผู้คนนั้นให้ออกจาก สิ่งที่มืดมนสู่แสงสว่างสู่สัจธรรม กับที่คือสิ่งที่มนุษย์นั้นจะต้องถูกสอบสวนในวันกิยามะห์เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องครับชีวิตของเรานะครับได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับก็ขอให้เรานั้นได้ ตรวจสอบตัวเราเองพยายามใช้เวลานะครับในสิ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า อันเนียมาตันมักมุนฟีฮิมากะซีรุมินันนัสนะครับอัศซิฮะตุลฟารอกสองสิ่งหรือความโปรดปรานสองสิ่งนั้นที่มนุษย์นั้นปล่อยให้หมดไปนั่นก็คืออัศซิฮะห์ การมีสุขภาพดี อัลฟารอกและการมีเวลาว่างนั่นเองอะกูลกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ورضاه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمد عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الله تبارك وتعالى واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون กับในซูเราะตุลบะเกาะเราะห์ ที่มีความว่า วัตตะกู เยามันตุรญะอูนอิลัลลอฮ์จงยำเกรงนะครับพวกเจ้าจงยำเกรง เยามันวันหนึ่งที่ ตุรญะอูนอิลัลลอฮ์ที่พวกท่านจะต้องถูกนำกลับไปยังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ยำเกรงให้เกรงกลัววันหนึ่งที่ มนุษย์ทั้งหลายจะต้องถูกนำไปรวมตัวกันจะต้องถูกสอบสวนจะต้องถูกคิดบัญชีและจะต้องถูก นะครับ กำหนดให้ได้รับในบัญชีของเขาด้วยกับมือซ้ายหรือมือขวา ตะกูยะมันตุรญานะฟีอิลัลลอฮ์ ซุมมะตุวัฟฟากุลลุนัฟซิมมากะซะบัตแล้วชีวิตแต่ละชีวิตนั้น จะถูกตอบแทนโดยครบถ้วน วะฮุมลายุซละมูนนะครับ ตอบถูกตอบแทนอย่างครบถ้วนในสิ่งที่เขาได้ปฏิบัติในสิ่งที่เขาได้แสวงหาไว้นะครับโดยที่พวกเขาเหล่านั้นจะไม่ถูกอธรรม แม้แต่เพียงเพียงผงธุลีเพราะฉะนั้นฟะมัยยะมันมิสกอละซัรเราะตินคอยรอยรอผู้ใดที่ทำความดีนะครับแม้เพียงเล็กน้อย เขาก็จะได้เห็นมันเห็นความดีงามในวันกิยามะห์เช่นกัน วะมัยยะมันมิสกอละชัรเราะติน วะมัยยะมิสกอละซัรเราะตินชัรรอยรอใครที่ทำความชั่ว แม้เพียงเล็กน้อยเท่าผงธุลีเขาก็จะได้เห็นมันนั่นเองเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องครับ อย่าดูถูกในเรื่องของความดีงาม ถึงแม้ว่ามันจะเล็กน้อยก็ตาม อะฮับบุลอามาลุอิลัลลอฮ์ การงานที่เป็นที่รักยิ่งณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัดวะมุฮาวะอินกุลละนะครับถึงแม้ว่าคือการงานที่ทำโดยสม่ำเสมอถึงแม้มันจะเป็นเล็กน้อยก็ตาม อะไรที่เป็นงานนะครับที่ว่าเป็นความดีงามเล็กๆน้อยๆนะครับท่านพี่น้อง มันเป็นน้ำหนักแห่งความดีงามณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่าปล่อยผ่านไปนะกับชีวิตของเราอย่าปล่อยผ่านไปกับสุขภาพของเรากับที่จะทำในสิ่งที่เป็นความดีงาม ทำในสิ่งที่เราสามารถที่จะยิบยื่นให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือจากเรานะครับในเรื่องของร่างกายในเรื่องของปัญญาในเรื่องของความคิด ในเรื่องของความ ร่วมมือกันตะอาวานูอิลัลบิรวัตตักวานะครับการร่วมมือไปสู่ความดีงามและความยำเกรงสิ่งใดที่เราจะร่วมมือกันได้นะครับก็ขอให้เรานั้นได้มีตะอาวุนร่วมมือกันนะครับ ความดีงามสิ่งใดที่เราจะยับยั้งในสิ่งที่เป็นความชั่วร้าย นะครับก็ให้เราตักเตือนกันยับยั้งกันไม่ให้ความชั่วร้ายนั้นมันเกิดขึ้นต่อตัวเราเองต่อครอบครัวของเราพี่น้องของเราและสังคมโดยรวมเองนะครับถ้าพี่น้องเหล่านี้คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงพอพระทัยนะครับและก็โปรดปรานและหวังว่าความดีงามทั้งหลายที่เราจะได้ ตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคือสิ่งที่เราได้ปฏิบัติด้วยความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็ขอให้ชีวิตของพวกเราทุกคนนั้นจบชีวิตด้วยกับกะลิมะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์คือการยืนหยัดในความเป็นมุสลิมที่มีอีหม่านมีศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอัลลอฮุมฆฟิรลานาซุนูบะนาวะอิสราฟะนาฟีอัมรินาวะซับบิตอักดามะนาวะซุรนาอะลัลกอมิลกาฟิรีน اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر المجاهدين في أفغانستان وفي العراق وفي فلسطين وفي شيشان وفي سوريا وفي كل مكان يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام من سيء الأسقام. اللهم ارفع عنا هذا البلاء والوباء. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة.